แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แรงงานอิสระต้องจ่ายงวดแรก ถึงจะมีสถานะเป็นผู้ประกันตนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียด ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ สำนักงานประกันสังคมแจ้งนะคะ แรงงานอิสระสมัครเป็นผู้ประกันสังสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ จะมีสถานะความเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมาย เมื่อจ่ายเงินสมทบงวดแรกแล้วเท่านั้นนะคะ หลังพบยังไม่จ่ายเงินสมทบเป็นจำนวนมาก จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม และวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา เห็นชอบมาตรการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ รวมทั้งแรงงานอิสระ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ กลุ่มแรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือฟรีแลนซ์ ถ้ายังไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราใดๆ สามารถยื่นเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับเงินเยียวยาจากมาตรการเยียวยาโควิดล่าสุดจำนวน ห้าพัน บาทนะคะ ล่าสุดนางสาวลัดดาแซ่ลี รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้เปิดเผยว่ามีแรงงานอิสระจำนวนมาก ทำการสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ และยังไม่จ่ายเงินสมทบเป็นจำนวนมากนะคะ มาถึงตอนนี้แล้วต้องฟังดีๆนะคะ สำนักงานประกันสังคมจึงขอแจ้งให้แรงงานภาคอิสระทราบว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมีสถานะความเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมาย เมื่อจ่ายเงินสมทบงวดแรกแล้วเท่านั้น และโปรดชำระเงินสมทบอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ ทีนี้มาดูคุณสมบัติผู้สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ มีสัญชาติไทยอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ แรงงานอิสระหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่เป็นลูกจ้างในบริษัทห้างร้าน โรงงาน หรือมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจหรือมาตรา สามสิบเก้า ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ถือบัตรประจำตัวคน ซึ่งไม่มีสัญชาติไทยขึ้นต้นด้วยเลข ศูนย์ เลข หก เลข เจ็ด ยกเว้นขึ้นต้นด้วย ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ผู้พิการที่รับรู้สิทธิ์ก็สมัครได้นะคะ ความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเลือกได้สามทาง ทางเลือกที่หนึ่งจ่ายเจ็ดสิบบาทต่อเดือน ทางเลือกที่สองจ่ายหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน ทางเลือกที่สามจ่ายสามร้อยบาทต่อเดือน ช่องทางสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส Big C Super Center หลักฐานการสมัครนะคะ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้น ขอบคุณที่มาของข่าวสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานและฐานเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องจ่ายสมทบทันทีถึงจะเป็นผู้ประกันตนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ